GATEN one day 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 มันคือ one day เรื่องของวันเดียว ไปที่นี่ที่นั่นกับฉันในวันเดียว ของแบบนี้ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อย วันเดียวกับฉันสนุกนะไม่ต้องคอย ไปด้วยกันในพื้นที่พอชั่วโมงท่องเที่ยวกินอาหารดูวัดจนท้องร้อง มองดูก็รู้แล้วว่า ในวัดพระแก้วเราทำอะไรอยู่ GATEN กิน one day วัด GATEN เที่ยว one day ไป GATEN สนุก one day ด้วย GATEN กัน one day ไป GATEN one day วันเดียวกับฉันเธอไปที่นั่นแล้วพบกันใหม่ ดูด้วยกันนะ แล้วต้องได้พบกัน พรุ่งนี้แล้วเราจะได้เจอกันอีกครั้งแล้วเจอกันไหมนะใน one day แล้วเจอกันไหมนะใน one day GATEN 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 one day ไม่ใครก็ไปกับ GATEN one day ถ้าอยากไปไหนแค่พูดมาเลย กินวัดที่ก็ต้อง GATEN one day ได้หมดถ้าสดชื่น yeah ไปไหนก็ไปกับ GATEN one day ถ้าอยากไปไหนแค่พูดมาเลย กินวัดที่ก็ต้อง GATEN one day ได้หมดถ้าสดชื่น GATEN.